คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้สโมสร SCG Muangthong United ของเรามีโปรแกรมที่จะปรับปรุงพื้นหญ้าของสนาม SCG Stadium นะครับเพื่อที่ให้กลับมาสวยงามอีกครั้งหนึ่งแล้วก็รองรับฤดูกาลที่ต้องแข่งขันใน 2014 ที่มีอีกหลายทัวร์นาเมนต์เลยล่ะครับและณวันนี้นะฮะสโมสรกิเลนผยองของเราก็ได้เวลาที่จะรื้อหญ้าเดิมเพื่อที่จะเปลี่ยนหญ้าใหม่เข้ามาสู่สนาม SCG Stadium ให้สวยงามกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับนี่ฮะภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้คือการเลาะหญ้าเดิมออกไปแต่ส่วนหญ้าใหม่ จะใช้ระบบการหว่านหรือการปูไปถามเจ้าหน้าที่ของทีมพี่ควีนกันเลยดีกว่านะครับว่าจะวางระบบของพื้นสนามของเราใหม่แบบไหน ไปพูดคุยกับคุณไมโลกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผู้ดูแลปรับปรุงสนาม SCG Stadium ของเรา ให้มันกลับมาสวยงามทันฤดูกาลหน้านะครับสวัสดีครับพี่ไมโลสวัสดีฮะ ครับเป็นคนที่รับผิดชอบดูแลในการรื้อแล้วก็วางระบบใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เบื้องต้นเราจะเห็นเนี่ยที่ทำอยู่มันคืออะไรครับ
คือเขาเรียกกันสอดหญ้า สอดหญ้าก็คือที่เราต้องการสอดก็คือว่าต้องการเอาชั้นแทสออก
อืม อืม
มันทำให้ระบบเดนที่น้ำซึมลงไปช้าลง
อืม
แล้วเราก็จะต้องการปลูกใหม่
อ๋อ คือหญ้าเดิมเนี่ยมันถูกทับมานานพอสมควรทำให้ระบบการระบายมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่ครับ
ทำให้ต้องเลาะออก
ใช่ครับผม
อ่าฮะเท่าที่เราเห็นอยู่เนี่ยใช้เวลาเลาะมาแล้วกี่วันครับ
ตรงนี้ใช้เวลามาทำมา2 วันแล้วครับ
อืม2 วันคิดว่าจะต้องใช้เวลาเลาะทั้งสนามเนี่ยทั้งหมดกี่วันฮะ
ก็จะต้องใช้เวลาอีกประมาณ7 วัน
อืม
7 วัน
ครับ
ถึงจะเสร็จ เสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเริ่มปลูกหญ้าต่อ
ดูงานเลาะนี่เป็นงานฝีมือเหมือนกันนะฮะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญในการเลาะ
ก็ใช่ครับผม เพราะว่ามันจะต้องสอดเอาแต่ชั้นแทสสีดำๆออก
อืม
ครับผม
ครับผมแล้วหญ้าที่เลาะเนี่ยเอาไปไว้ไหนฮะ
ก็คือว่าจะเอาส่งไปให้ทางด้านนายน้อย
อืม
ก็คือทางด้านสนาม2เอาไป verticut ไปไว้หว่านต่อ
อ๋อก็คือเอาไปตัดไปตีให้มันเหลือเป็น
ต้นข้อครับ
ต้นข้อเพื่อที่จะหว่านเหมือนตอนแรกที่สร้างสนามนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อ๋อไม่ได้ทิ้ง
ไม่ได้ทิ้งครับ
ครับ และหลังจากนั้นเมื่อเราเลาะออกไปหมดนะครับ จะวางแผนยังไงต่อไปเพราะว่าเดี๋ยวประมาณสัก ปลายมกราหรือต้นกุมภาก็ต้องกลับมาใช้สนามแล้วใช้วิธีหว่านเหมือนเดิมไหมครับ
ก็จะใช้วิธีการปูครับผม
อ๋อใช้ปูเอา
ใช่ครับผมก็จะลงทรายแล้วก็ปูหญ้าเป็นแผ่น
ครับ การปูหญ้าเราเห็นสนามในเมืองไทยหลายสนามปูแล้วส่วนใหญ่มันก็จะหลุดแต่ที่นี่ทางทีมของพี่ควีนเองบอกว่ามันไม่หลุดแน่นอน
ใช่ครับผมแต่มันต้องใช้เวลานิดหน่อยแต่ก็เราจะมีวิธีการก็คือ
อืม
top ก็คือ top ยอดหญ้าให้มันหนาขึ้นแล้วแผ่นหญ้ามันจะได้ไม่หลุดออก
อืม อื แล้วรู้สึกว่าเมื่อกี้คุณเมโลบอกว่าพี่ควีนละเอียดละอ่อนมากไปดูแลเองหญ้าที่จะนำมาวางเนี่ยในของฤดูกาลหน้าเนี่ยแกดูแลอย่างละเอียดเลย
ใช่ครับผมแม้แต่วัชพืชแล้วก็การควบคุมหญ้าเขาดูแลเองหมดครับ
แล้วกลับมามันจะสวยงามเหมือนฤดูกาลที่แล้วไหมครับ
สวยครับผม
ที่ตีเส้นแล้วเป็นลายเป็นลายสวยงามเลย
รับประกัน <laughs> รับประกันครับสวยครับ
นะฮะซึ่งวิธีการแบบนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือทีมดังๆในอังกฤษเขาก็ใช้วิธีนี้กันหมดทุกคน
ครับ
ในการเอาหญ้ามาปู
ครับผม
ครับก็แฟนคลับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดก็ไม่ต้องห่วงนะฮะเพราะว่าทางทีมพี่ควีนเองคุณเมโลเองยืนยันว่าทันและสวยด้วย
ยืนยันครับทันครับ
ครับเขาบอกว่าคนที่ทำหญ้าส่วนใหญ่จะรักหญ้ายิ่งกว่าชีวิต
ใช่ครับผมเพราะหญ้านี่ต้องดูแลยิ่งกว่าลูกอีกอะ
ครับแล้วหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะตามอัปเดตเรื่อยๆนะฮะจนถึงช่วงของการ วางหญ้าแล้วก็ปูหญ้าแล้วก็กลับมาสวยงามนะครับ
<laughs> ครับผม
ครับขอบคุณทีมงานทุกคนมากๆนะฮะที่ทำเพื่อสโมสรนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ
ครับ หลังจากดูสนามแข่งขันจริงแล้วนะครับอย่างที่ พี่เมโลบอกเอาไว้นะฮะว่าจะเอาหญ้าเก่าที่เลาะนี่ไปตีเพื่อเป็นเศษของหญ้าเอารากหญ้าไปหว่านสนามซ้อมเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเดินทางไปดูสนามซ้อมได้ข่าวว่าสนามซ้อมใหม่ของสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดก่อนหน้านี้จะมีอยู่แล้ว1สนามนะครับ แล้วก็ซื้อพื้นที่ข้างๆเอาไว้ตอนนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วล่ะครับอีก4สนามกำลังจะขึ้นนะครับไปดูกันดีกว่านะครับว่าอีก4สนามจะมาในรูปแบบไหนจะปลูกหญ้าอะไร ไปพูดคุยกับช่างสมนะครับซึ่งเป็นช่างของอาน้อย คนที่ดูแลและสร้างสนาม SCG Stadium ของเรานั่นเองไปพูดคุยกันเลยดีกว่าครับ เมื่อสักครู่เราไปดูสนามใหญ่มาแล้วนะครับพูดถึงว่าการเลาะหญ้าและจะมาปูที่สนามซ้อมณตอนนี้เราอยู่กับช่างสมช่างของอาน้อยของนายน้อยนั่นเองสวัสดีครับพี่สม คนที่ดูแล ตรงนี้อีก4สนามใช่ไหมครับ
ครับผม
ทั้งหมดมี4สนามเลย
สี่สนามครับ
แยกเป็น4ประเภทของลักษณะการทำงานเลย
ครับผม
ข้างหลังนี่ครับเราจะเห็นแล้วว่าวางระบบของ การระบายน้ำไว้หมดแล้วทุกอย่างแล้วก็ทรายเนี่ยวางหน้าเรียบแบบนี้แปลว่าตรงนี้จะเป็นในส่วนของอะไรฮะปูหรือว่าหว่านครับ
ปูครับปูหญ้าครับ
ก็สเปคเดียวกับทางสนามแข่ง
ครับผมสเปคเดียวกันครับ
ครับก็แปลว่าก็ต้องใช้เวลาปูประมาณแค่1 เดือนก็สามารถซ้อมได้
1 เดือนหรือเดือนครึ่งเนี่ยครับกลัวรากหญ้ามันจะแข็งอะ
อ๋อครับกุมภาพันธ์ก็น่าจะใช้ได้
ใช้ได้ครับ
ครับตรงนี้ไปกี่เปอร์เซ็นต์ละครับช่าง
แต่ตัวนี้ประมาณ50-60แล้วครับ
ครับตอนนี้เป็นการเก็บรายละเอียดของพื้นผิวที่ต้องให้เรียบที่สุดใช่ไหม
ครับผม
ครับ ในส่วนของโครงเหล็กกันลูกบอลกระเด็นเนี่ยก็เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยไปสนามหนึ่งแล้วครับ
อือฮึ เสร็จแล้วทีนี้เรามามองถึงทางซ้ายมือของเราเดี๋ยวภาพอินเสิร์ตก็จะเห็นนะครับ ตรงนี้ก็จะมีอีกสนามหนึ่ง ตรงนี้เห็นบอกว่าสเปค การวางระบบใต้น้ำคล้ายกัน
คล้ายกันครับ แบบเดียวกันเดนน้ำท่อเดนน้ำครับ
คือเขาเรียกว่าอะไรนะ ท่อเดินน้ำเหมือนกัน แต่ว่าหญ้าจะต่างกับตรงนี้ คือตรงนู้นจะเป็นในส่วนของการหว่าน
หว่านครับตัวนี้ปู ส่วนนุ่นหว่านครับ
อันนั้นก็ใช้เวลาในการให้มันเติบโตขึ้นมา มันก็จะเหนียวแน่นมาก
เหนียวแน่นประมาณ2 เดือน ถึงจะรากมันจะแข็งแรงครับ
เหมาะกับการใช้งานหนักๆ อย่างเช่นชุดเยาวชนมาใช้ทีสนามนู้นก็เป็นสนามที่เหมาะสม
ครับผม
ใช่ไหมฮะตอนนี้สนามอันที่2นี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ไอ้ตัวนี้มันประมาณ50ครับตัวนี้มัน
50
ยังไม่มีไอ้ตะข่ายรอบแต่มัน ก็มันจะทำเร็วคือปูหญ้าไปก่อนแล้วทำทีหลัง
ครับทีนี้เรามาดูทางฝั่งของทางขวามือของเราเป็นสนาม3นะครับ สนาม3เนี่ย เป็นลักษณะแบบไหนครับช่าง
แบบไอ้นูนหลังเต่าไม่มีท่อเดนน้ำครับ
ก็ มันเป็นระบบระบายน้ำแบบหลังเต่า ซึ่งทีมในไทยพรีเมียร์ลีกหลายสนามก็เป็นหลังเต่าแนวนี้ก็เอาไว้ซ้อมเวลาเจอสถานการณ์จริงแบบเป็นหลังเต่า
ครับผม
สามารถวนสลับสับเปลี่ยนกันซ้อมได้แต่ละวัน
ครับครับ
สนาม4ล่ะครับ
ก็นูนหลังเต่าเหมือนกันครับ
ก็มีช้อยให้เลือก
ครับ
ครับ ทั้งหมดคาดว่าจะเสร็จสิ้นประมาณเท่าไหร่ครับในเรื่องของสนามซ้อมครับช่าง
สนามซ้อมปูหญ้าเนี่ยมันจะมายากตรงอัศจรรย์ครับแต่ไอ้ปูหญ้าเนี่ย มันก็สูสีประมาณกุมภาหรือมีนาอาจจะเสร็จหมด
อาจจะเสร็จทั้งหมดครับ
สนาม มันจะมายากอัศจรรย์กับห้องน้ำ
ที่พูดถึงนี่คือในส่วนที่เรายืนอยู่ ตรงนี้ข้างหลังจะเห็นว่ามีการหล่อปูนหยอดปูนกันอยู่ นี่คือการสร้างอัฒจันทร์ ทำไมต้องมี เพื่อแข่งเยาวชน
เพื่อแข่งเยาวชนเกิดไอ้คนมาดูก็จะได้มีร่มมีอะไรนั่งอัศจรรย์นั่งดูครับ
ฮะ ก็จุคนได้ประมาณสัก500
500ถึง800เนี่ยครับประมาณโดยประมาณ
ครับ ก็แบ่งเป็น2ฝั่งนะครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็ดูทางนี้
ดูสนามหนึ่งไอ้ฝั่งนี้ดูสนาม 3
ก็ไปดูอีกสนามหนึ่ง ซึ่งก็มีหลังคาทั้งหมด แล้วสนาม ในส่วนของ2กับ4ก็มีอัฒจันทร์เหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกันครับ
ครับ แล้วตรงห้องน้ำล่ะครับ มีไหมฮะ
มีครับห้องน้ำมีอยู่กลางระหว่างสนาม4สนาม มันก็จะมีอยู่ช่วงกลางเนี่ยครับช่วงกลาง
ครับ
ห้องน้ำห้องอาบน้ำจะอยู่นี่ แล้วก็ จะมีห้องแต่งตัวและห้องอะไรอ่ะ
ครับ ก็เรียกว่าทั้งหมดนะฮะใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้ถ้าแฟนคลับเราขับรถผ่านไปผ่านมาทางนี้จะเห็นว่าเสียเวลาการปรับพื้นที่อยู่พอสมควรที่มันเป็นป่าเดิมนะ
ป่าเดิมแล้วก็มาเจอหน้าฝนด้วย เลยมันเลยช้าเพราะมันต้องทำเก็บน้ำใต้ดินไว้ลดสนามถังน้ำอ่ะ
ครับ นะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็คืบหน้าไปเยอะมากเลยซึ่งทันฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนนักเตะ SCG เมืองทองยูไนเต็ดทั้งชุดเล็กชุดใหญ่ก็จะได้ซ้อมที่นี่แหละไม่ต้องไปไหนกันแล้ว
ครับผม
นะฮะผลงานที่ก็อาจจะดีตามขึ้นมาเนื่องจากสนามซ้อมก็ดีด้วย
ครับผมครับครับ
นะครับวันนี้ก็ขอบคุณช่างสมมากๆครับกับการให้ข้อมูลในเรื่องของสนามซ้อมของเราทั้ง4สนามนะฮะเดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวเมืองทองทีวีจะตามมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งขอบคุณนะครับ ก็อดใจรอกันนะครับอีกไม่นานเกินรอนะฮะ ทั้งสนามแข่งขันจริงจะกลับมาสวยงามรวมไปถึงสนามซ้อมต่างๆก็น่าจะมีความคืบหน้าที่ดีขึ้นแล้วก็ทันฝึกซ้อมในช่วงเดือนกุมภาอย่างแน่นอนนะครับและช่วงนั้นเดี๋ยวเมืองทองทีวีของเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งสนาม SCG Stadium จะเริ่มมีสิ่งสวยงามขึ้นมากมายหลังจากนี้นะครับนอกจากพื้นหญ้าที่ปรับเปลี่ยนไปแล้วก็ยังจะมีจอ LED ใหญ่มาติดด้วยซึ่งยังไงเดี๋ยวเมืองทองทีวีจะอัปเดตให้ทราบในวันถัดไปครับ